อ่าพนมมือหนึ่งสองสามสวัสดีครับคุณครูครับนี่เป็นการทักทายกันก่อนเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นการเรียนรู้ส่วนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับเป็นสัปดาห์แรกในการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล อนุบาลอะไรครับอนุบาลสองเก่งมากนะครับเราจะมาเริ่มรู้จักส่วนประกอบก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าห้องปฏิบัติการจริงนะครับ ครับนี่นะครับสำหรับการเรียนรู้ส่วนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับเราเริ่มจากให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนประกอบนะครับแล้วเราก็จะไปเรียนรู้ปฏิบัติจริงในห้องปฏิบัติการนะครับ เรามาดูผลงานของเด็กๆกันนะครับวันนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ส่วนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับของน้องอนุบาล สองนะครับของโรงเรียนวีรสุนทรนะครับตอนนี้ เริ่มเขียนตามรอยประก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับผมโอ้โหเก่งมากเลยครับนี่นะครับจะมีคนทั้งเขียนสวยเขียนไม่สวยนะครับอันนี้คุณครูไม่ได้ซีเรียสนะครับแค่อยากจะให้นักเรียนรู้จักส่วนประกอบเท่านั้นนะครับ นะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ
คุณครูคะหนูจะเริ่มจากข้างล่างก่อน
ครับผม
เริ่มจากข้างบน
ครับผมนี่นะครับ อ่าเป็นการฝึกเขียนตามรอยประให้รู้จักชื่อคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เบา นะครับ จากการสังเกตนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเขียนภาษาอังกฤษได้สวยมากนะครับภาษาไทยก็จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้น้องยังเล็กอยู่นะครับ โอ้โหเก่งมากเลย มันนี่เก่งมากเลยค่ะเห็นไหมนี่นี่น้องมันนี่นะครับ อันนี้ก็ภาษาอังกฤษสวยมากเลย เห็นไหมครับทุกคนมีความพยายามมากนะครับ หรือพี่อโปครับพี่อโปพี่อโปอ่าเดี๋ยวคุณครูไปหาดินสอให้นะครับพี่อโป อ่าเขียนเลยครับพี่บอสพี่บอสเขียนที่ไหนแล้วครับโอ้พี่บอสจะระบายสีก่อนนะครับ เขียนก่อนนะลูก เห็นไหมครับทุกคนมีความพยายามนะครับที่จะ ฝึกตัวเองให้เขียนชื่อคอมพิวเตอร์ให้ถูกนะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ มีการมาโชว์ผลงานด้วยนะครับ อ้าวเอาแมสลงหน่อยชื่ออะไรเอ่ย
วชิรวิทย์
วชิรวิทย์ครับผมนี่นะครับเขียนได้แล้วหนึ่งบรรทัดนะครับโอเคเก่งมากครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับสวยงามครับเห็นไหมแสดงให้เห็นความพยายามของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสองของเรานะครับมีความสนใจที่จะเรียนรู้ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตึงประจำห้องนะครับเนี่ยน้องมุนินครับตอบได้หมดทุกส่วนประกอบเลยนะครับคอมพิวเตอร์อ่าคราวนี้ไประบายสีนะครับลูก มุนินเริ่มระบายสีแล้วนะครับ
บอสก็เขียนได้บอสเก่งลูกเขียนไปเลยนะ
อ่าพี่ขอบคุณนะครับตอนนี้กำลังฝึกอยู่นะครับกำลังฝึกเขียนอยู่นะครับ
ไม่รู้อีก
เอาสิดินสออ่ะ
อันนี้พี่ชักเตอร์ครับดูพี่ชักเตอร์โอ้โหเขียนสวยมากเลยเห็นไหมครับ นี่พี่ชักเตอร์นะครับ ต่อไป ใครเอ่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อยูฟ่า
อ๋อน้องยูฟ่าครับน้องยูฟ่าไหนเขียนคุณครูดูลายมือหน่อยสิ อือหือสวยมากเลยนี่ยูฟ่านะครับปิดท้ายด้วยมิลินนะครับมิลินนี่มิลินมิลิน อันนี้ก็เขียนสวยเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูเห็นไหมครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอ่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นส่วนประกอบอันที่หนึ่งของน้องๆที่ได้เรียนวันนี้คืออะไรเอ่ยใครตอบได้บ้างจออะไรนะ จออะไรครับ จออะไรเอ่ย
คอมพิวเตอร์
จออะไรเอ่ย ไม่ใช่จออะไรที่เรากำลังเขียนอยู่นี่คือจออะไรครับ
คอมพิวเตอร์
จออะไร เออจอคอมก็จอคอม อันนี้พี่ฟุกนะครับพี่ฟุกนี่พี่ฟุก สวยงาม อันนี้น้องอะไรเอ่ย
ดราก้อน
ดราก้อนโอ้โหเขียนสวยมากครับดราก้อน สุดท้ายปิดท้ายด้วยน้องพรีมนะครับไอ้นี่น้องพรีมนะครับ เขียนสวยมากเลย
กับเธอแล้วเนี่ยฉันเหนื่อย
อันนี้เป็นระดับชั้นอนุบาลสองนะครับ เรียนรู้วิชาคอมพิวเตอร์นะครับเป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ชนิดที่หนึ่งคือจอภาพนะครับตอนนี้นักเรียนก็จะเขียนนะครับ แล้วก็ระบายสีนะครับ
คุณครูทันชิตคุณครูชิตครับ
ครับผม นี่ของน้องมิลินนะครับนี่กำลังระบายสีจออยู่นะครับ
อาโปทำงานค่ะ ทำงานค่ะ เร็วค่ะ ค่ะ จับสีข้างเดียวพอฟุกเอาข้างที่น้องถนัดนั่นแหละ อีกมือนึงก็จับกระดาษไว้ ทำงานค่ะ เปรมทำงานค่ะ
เอ้าลืมระบาย
นะครับอันนี้ก็คือผลงานของเด็กๆนะครับ นะครับอันนี้เป็นผลงานของนักเรียนนะครับ
ระบาย
ครับผมใครระบายเสร็จแล้วส่งคุณครูเมย์ไว้นะ นี่นะครับหลังจากที่เขียนแล้วก็ให้ระบายสีส่วนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับเรามาดูผลงานนะครับอันนี้ของน้องอะไรครับ
ผู้หญิงค่ะ
น้องวนินค่ะเป็นครับมีส่วนประกอบทั้งหมดกี่อย่างคะ
สี่อย่าง
สี่อย่างครับมีหนึ่งอะไรเอ่ย หนึ่งอะไรเอ่ย
หนึ่งจอ
จอสองครับ
สองแป้นพิมพ์
เก่งมากครับสามครับ
เมาส์
เมาส์สุดท้ายคือ
ซี พี ยู
เก่งมากครับเอาไปสิบเต็มเลย
ขอบคุณค่ะคุณครู
อืมมีอยู่ นะครับเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกกับการเรียนนะครับคือวีระสุนทรนะครับฝากกดติดตามคลิปดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปดีๆจากครูชิต สารดีนะครับ ท่านจะได้เห็นผลงานของเด็กๆในระดับชั้นอนุบาลนะครับ ว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ